นี้หนู ความมั่นคงหนูไม่เหลือเลยค่ะ
พูดดังๆ
หนูอยากได้ความมั่นคงกว่านี้ค่ะ เพื่อเป็นรากฐานเพื่อที่จะได้ทำบุญ ฐานะหนูไม่ค่อยโอเคเหมือนคนอื่นนะคะ
โอ้เกิดมาทำไมถึงยากจนจัง
มันเป็นกรรมเก่าของเรานั่นเองเราทำสิ่งใดไว้ จิตว่างปล่อยวางแล้ว เป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่มีโอกาสได้ขึ้นมา พรครูบาอาจารย์ พญาครุฑมีทรัพย์มากมายทำคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ วันหนึ่งเจ้าจะเปิดทรัพย์ของปู่พญาครุฑได้นะ
สาธุค่ะ
จงทง
เสือธงบอกเขาเองครับธงเห็นแล้ว ครับ
เปิดให้เขาด้วยนะ
ครับ
ค่ะ สาธุค่ะ
เป็นตัวแทนของปู่ เอาคนต่อไปนะ อมตปะกาติกรโรบกยิกรโร อมตปะกาจะแกริกโมโจ อมตปะกาเตกาโกมดีกรกโมโก อมตปะกาติกรกปะติกรกโม อมตปะกาติกรกโบ เจ้าเป็นใครมาจากไหน จิตของเจ้า ยังฝักใฝ่อยู่กับสิ่งใด เราเอาจิตของเราเอามาใส่กายใส่ใจ ลองระลึกนึกถึงการกระทำของตัวเองการปฏิบัติของตัวเองจิตของเราเข้าถึงธรรมะหรือยังจิตว่างปล่อยวางหรือยังสิ่งหนึ่งที่อยู่ในกายของเจ้าจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่เจ้าได้เดินทางมาถึงเมืองอาราดาบทป่าหิมพานต์แห่งนี้เจ้าเป็นใครมาจากไหนสายยานมาจากใดสิ่งใดที่เกิดขึ้นมาจากสิ่งใดเนาะถึงได้เกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญบารมีสร้างได้สร้างสิ่งใดได้อยู่ในจิตใจอยู่ในจิตใจของเจ้านั่นเองสิ่งใดที่จะสร้างจะทำก็อยู่ที่จิตของเจ้าทำสิ่งใดเนาะถึงจะได้ใช้บารมีในชาตินี้เอามาเป็นประโยชน์เพื่อช่วยเหลือกายสังขารให้มีบารมีช่วยให้กายสังขารให้มีสุขพ้นทุกข์พ้นเวรพ้นกรรมตั้งใจปฏิบัตินะตั้งใจบำเพ็ญเพียรไปวันหนึ่งเจ้าจะเข้าถึงธรรมะทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนมีกรรมมีพระองค์เจ้าอยู่ในกายสังขารได้ตักเตือนสั่งสอนอบรมทุกสิ่งทุกอย่างตักเตือนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ยังไม่เชื่อไม่ฟังไม่เอาคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนามาใช้นั่นแหละคือจิตของตัวเองที่เป็นใหญ่อยากกระทำการสิ่งใดก็ทำด้วยพละการด้วยจิตของตัวเองมันจะเป็นความลุ่มหลงความรุ่มร้อนความโลภโกรธหลงหรือจะเป็นความอยากได้อยากดีอยากมีมันอยู่ในจิตในความละโมบโลภมากของเรามันเป็นจิตที่เป็นพยามารอยู่ในตัว จิตของเราต้องรับรู้ในสิ่งเหล่านั้นมันเกินตัวหรือไม่มันทำให้จิตของเราฝักใฝ่ในสิ่งที่ผิดหรือถูกสิ่งนั้นคือสิ่งใดที่เราจะต้องเดินทางให้เจริญรุ่งเรืองสร้างบุญสร้างกุศลนั่นเองทำแต่คุณงามความดีเอาบุญบารมีไปใช้ในทางโลกกิจการการงานหรือจะเป็นหน้าที่การงานถึงจะสะดวกราบรื่นมันจะมีกรรมมีเวรค่อยขัดค่อยขวางสิ่งใดที่ทำมันก็จะคอยทำให้ตัวเองได้มัวมองทำให้ตัวเองได้ติดขัดขัดสนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นบุญเป็นกุศลได้ด้วยจิตของเราที่ฝักใฝ่ต่อบุญแต่กุศลที่สัญญาไว้ว่าจะสร้างบุญสร้างกุศลจะสร้างแต่บารมีจะเกิดมาจะไม่ขอหลงทางโลกแต่เรามาอยู่ในทางโลกแล้วมันต้องอยู่ต้องกินต้องใช้เป็นหน้าที่ของตัวเราเองจะต้องทำเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตแต่เราเอาจิตของเราที่เคยสัญญาไว้แบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเบื่อแบ่งกันแบ่งปันคนละนิดละหน่อยเอาบุญเอากุศลอย่าไปทิ้งมันจะหมดเวรหมดกรรมทุกสิ่งทุกอย่างจะได้บารมีกลับคืนมาบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นั้นที่เราได้สร้างที่ทำได้สะสมไว้จะได้เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ในชาตินี้อย่าไปละบุญอย่าไปละกุศลบุญเก่าหมดเมื่อไรเจ้าจะล้มละลายเมื่อนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเอาบุญเอากุศลช่วยในทางปฏิบัติเอาบุญเอากุศลช่วยในกิจการการงานสะสมบุญสะสมเสบียงบุญให้เพียงพอนะตั้งใจปฏิบัติไปทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนมีหน้าที่กันทั้งนั้นแต่คนเราจะละเว้นกรรมเวรที่เราได้เคยสร้างเคยทำไว้หรือบุญบารมีที่เราจะสัญญาไว้จะสะสมบุญบารมีเราจะปล่อยปละละเลยสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้หนีไม่พ้นยังไงก็หนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมกรรมนั้นมาจากไหนกรรมนั้นมาจากสัจจะวาจาของเราหรือการกระทำของเรามาจากภพชาติภูมิก่อนนั่นเองชาตินี้เราอาจจะผิดพลาดละสัจจะวาจาที่เคยลั่นไว้ว่าจะสร้างแต่บุญสร้างแต่กุศลแต่มีจิตที่ยังฝักใฝ่อยู่ในทางโลกยังหลงโลกหลงธรรมทางสุขอยู่ติดสุขอยู่เอาบุญเอากุศลให้มากมายนะปู่อนันตนาคราชจะได้ประทานพรให้ศรีสุทโธทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสององค์นี้ก็จะได้ประทานทรัพย์แผ่นดินให้เกิดมาเพื่อสิ่งใดเสื้อช่างบุญสร้างบารมีศรีสุดาหรือแม่ศรีสุดาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในกายสังขารของเจ้าเจ้าเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแล้วนั่นแหละคือบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่พญานาคที่ยิ่งใหญ่นั่นเองขอให้ตั้งใจปฏิบัติตั้งใจบำเพ็ญเพียรไป ตั้งใจบำเพ็ญเพียรไป
มีอะไรสงสัยไหม มีอะไรจะถาม
คน เปิ้ล เปิ้ลถามปู่ ถ้าชาตินี้ลูกอยากหลุดพ้นลูกต้องปฏิบัติ อย่างไรเจ้าคะ
มันสร้างบุญบารมีด้วยจิตของเราเอง จิตว่างปล่อยวาง อย่าไปเอาสิ่งที่ไม่ใช่คือกรรมเวรที่เราได้ผ่านมาคือครูสอนละทิ้งลืมหลงไปให้หมดที่สิ้นอย่าเอามาใช้เอามาคิดให้ติดสมองติดกายติดใจของเราเอาแต่วันข้างหน้าอย่าไปเอาวันหลังที่ผ่านมาแล้ววันข้างหน้ามีมากมายที่เราจะเลือกสรรหาเอาจะเลือกกรรมที่ไปในทางอบายภูมิหรือจะเลือกบุญกุศลที่มีบารมีที่จะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองนั่นคือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีแต่เมตตาให้ทานบารมีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างด้วยจิตของตัวเราเองจะมีทรัพย์สร้างบุญกุศลหรือไม่มันไม่เกี่ยวนะมันจะอยู่ที่จิตของเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสวดพุทธมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมหรือจะเป็นทานบารมีที่จิตเมตตาเห็นใครที่เป็นผู้ที่ยากไร้เราไม่มีโอกาสได้ช่วยก็จิตของเรานี่แหละแผ่เมตตาให้บุญให้กุศลเข้าไปนี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่เปรียบเทียบให้ฟังนะเอาจิตเหล่านี้เอาความคิดของเราสติปัญญาของเราเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์สิ่งไหนที่จะเป็นบุญมันได้อานิสงส์ผลบุญทั้งสิ้นเป็นบุญเป็นกุศลทางจิตหรือจะเป็นบุญเป็นกุศลทางทรัพย์ทรัพย์ภายนอกก็คือทรัพย์ที่เราได้มีสติปัญญาเกิดขึ้นหรือทรัพย์ที่เราให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีบารมีทางโลกทำให้เราได้มีจิตที่ผ่องใสจิตที่สะอาดให้ทุกคนได้รับรู้ว่านี่นะเราสร้างบุญสร้างกุศลแต่จิตภายในนั้นไม่มีใครรู้นอกจากตัวเราเองที่จะสร้างเองทำเองจิตของเรานี่แหละมันเป็นใหญ่จิตของเรานี่แหละมันจะเหนือกว่าสิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่นะทำด้วยจิตของเรานี่แหละ
หายสงสัย คนต่อไป